บ่อแรกที่ผมจะเลือกก็เป็นปลากัดสายพันธุ์เฮลบอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือที่ตัก1อันนะครับแล้วก็จะเป็นขัน1อัน ก็วันนี้ก็จะมาทดลองเลือกปลาตัวผู้ขึ้นฟอร์มในแกลลอน5ลิตรให้เพื่อนๆชมกันนะครับ สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Meta Farm ครับ คลิปนี้ผมจะมาคัดปลากัดตัวผู้นะครับมาเลือกปลากัดตัวผู้มาขึ้นฟอร์มไว้ในแกลลอน5ลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลือกตัวผู้นะครับเราจะเลือกตัวผู้แบบไหน แล้วเตรียมแกลลอน5ลิตรแบบไหนนะครับ ก็แกลลอน5ลิตรนะครับ ก็จะผมจะใส่น้ำเตรียมไว้ประมาณ1วัน ก็จะใส่เกลือไปเล็กน้อยน้ำผมก็จะใส่เว้นไว้สักประมาณนิ้วครึ่งนะครับก็จะเป็นแกลลอน5ลิตรตัดปาก ตัดด้านบนออกนะครับก็จะเน้นที่จะต้องให้สูงหน่อยนะครับเพื่อที่เราได้ใส่น้ำในปริมาณที่เยอะนะครับ น้ำที่ผมใช้ก็จะเป็นน้ำบาดาลพักไว้1วัน แค่นี้นะครับสถานที่ ที่เราฟอร์มช่วงถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย ต้องหาสถานที่ที่ไม่ร้อนนะครับถ้าเป็นที่ที่เย็นๆเนี่ยปลาเราจะค่อนข้างแข็งแรงจะปลอดจากโรคจะไม่ค่อยตายนะครับก็เราก็ต้องเลือกสถานที่เย็นๆอีกอย่างหนึ่งคือ ห้ามให้โดนแสงแดดนะครับแสงแดดอ่อนๆก็ห้ามนะครับเนี่ยลองสังเกตนะครับเพื่อนๆนี้ตรงนี้โดนแดดตอนเย็นนะครับ เนี่ยโดนแดดตอนเย็นแค่โดนแดดแป๊บๆเดียวตอน3-4 โมงเย็นนะครับ ก็เห็นไหมขี้ตะไคร่ก็จะมากวนใจปลาละนะครับก็ที่ผมทำคลิปไว้ว่าไม่ควรให้เลี้ยงปลากัดโดนแสงแดดไม่ควรโดนเลยนะครับ เพราะปลากัด ก็จะไม่มีขี้ตะไคร่พวกนี้มากวนใจเห็นไหมครับด้านในนี่ก็จะไม่มีขี้ตะไคร่เลยตรงที่โดนแสงแดดก็จะมีขี้ตะไคร่อย่างเงี้ย มากวนใจก็ทำให้ปลากัดเราก็ไม่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเลือกตัวผู้กันเลย ไปเลยครับ ครับเดี๋ยวมาเลือกบ่อแรกนะครับบ่อแรกที่ผมจะเลือกก็เป็นปลากัดสายพันธุ์เฮลบอยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือที่ตัก1อันนะครับแล้วก็จะเป็นขัน1อัน ก็วันนี้ก็จะมาทดลองเลือกปลาตัวผู้ขึ้นฟอร์มในแกลลอน5ลิตรให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เราก็จะเลือกตัวที่ เรามองว่า เป็นลักษณะของตัวผู้แล้วนะครับก็จะมีตะเกียบนะครับการเลือกปลาตัวผู้ก็จะมีเขาจะแตกต่างจากตัวเมียนะครับนี่จะเป็นตัวผู้ตะเกียบทรงเขาก็จะไม่เหมือนตัวเมียนะครับ แบบนี้คือตัวผู้เราก็จะเลือกขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ ตัวเมียเราก็จะยังไม่เลือกไม่ขึ้นขัดฟอร์มให้เขาอยู่รวมกันก่อนตัวเมียจะไม่มีตะเกียบล่างตะเกียบล่างจะสั้น เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ตัวเมียตะเกียบล่างจะสั้นนะครับแบบนี้เราก็ไม่ต้องเลือกขึ้นฟอร์มนี่คือตัวเมีย การสังเกตง่ายๆอีกอย่างนึงคือจุดเด่นเลยคือเขาจะมีจุดที่ท้องเขาจุดขาวๆเนี่ย จะเป็นสัญญาณบอกว่าเขาคือตัวเมียเราก็จะไม่เลือกนะจะเลือกปลาเฉพาะตัวผู้เนี่ยแบบเนี้ย ผมจะเลือกประมาณ เริ่มเลือกหัวคอกก็ประมาณอายุ2เดือน2เดือน2เดือนครึ่งนะครับก็จะเลือกขึ้นฟอร์มเพราะว่าถ้าเราขึ้นฟอร์มเร็วเนี่ย ปลาก็จะทรงค่อนข้างที่จะสวย จะไม่ค่อยมี หางแหว่งหรือ หางคีบเคลือบยาวเกินไปมันจะช่วยตรงนั้นได้นะครับถ้าเราเลือก ขึ้นฟอร์มเร็ว จะมีส่วนช่วยให้ อย่างปลารุ่นนี้เราก็สามารถเลือกขึ้นได้แหละแล้วก็ใหญ่ถ้าเรา ไม่รีบนะครับเราก็ขุนให้ใหญ่นิดนึงแต่บ่อนี้ค่อนข้างแน่นเกินไป ผมก็จะซอยขึ้นหน่อยให้มัน เหลือตัวที่ บางลงหน่อยนะครับเพื่อให้ปลาตัวอื่นๆจะได้โตได้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยข้อไข่บอยอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นสีไม่มีนะครับเห็นไหม สีไม่มีจะเป็นตัวใสๆเลย ก็มีหลายตัวเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นตัวผู้เห็นไหมหางขาดแล้วไหมครับ เขากัดกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปสัก อาทิตย์ 2 อาทิตย์เดี๋ยวหางเขาก็เต็มนะครับ ก็ไซส์นี้ก็ค่อนข้างเล็กนิดนึงแต่ก็สามารถขึ้นฟอร์มได้ แล้วจะทำให้ปลาเราทรงสวยเร็วด้วยนะครับ แบบนี้ก็แบบนี้ตัวเมียเห็นไหมครับ ตัวเมียก็เนี่ย ตะเกียบเขาจะสั้นๆจุดเด่นเขาคือจุดที่หางเขาเลยครับจุดที่ปลายท้องเขานะครับ มันก็เป็นเฮลบอยเฮลบอยก็จะมีหลายสีนะครับจะมีเฮลบอยเหลืองเฮลบอยแดงเฮลบอยน้ำเงินก็จะมีนะครับ ก็จะมีลักษณะธงชาติก็จะมี ก็จะหลากหลาย บ่อนี้ก็คัดขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับนี่จะเป็นปลานั่นๆแล้วก็จะมา ทำคลิป ให้เพื่อนชมวิธีการคัดปลาขึ้นฟอร์มแกลลอน5 ลิตรนะครับ เราก็จะมาเลือก ซอยเขาเหมือนกับ ให้เขา เหลือตัวในบ่อน้อยที่สุดนะครับเขาจะได้ตัวอื่นก็จะได้โตนะครับ เขาติดค่อนข้างแน่นกันไป อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นตัวผู้ เนี่ยไซส์นี้นะครับถ้าขึ้นแยกไว้นะครับอาทิตย์เดียวนะครับ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยน เป็นผิดไซส์ไปเลยครับ เหมือนเขาได้กินอิ่มอะ ปลาถ้าได้กินอิ่มถ้าได้อยู่ตัวเดียวเนี่ยก็จะค่อนข้างโตเร็วมาก เราเลือกอีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้จะเป็น black light นะครับ black light บ่อนี้ light บ่อนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมครับ black light ก็จะมีสีน้ำเงินดำนะครับ เป็นสีน้ำเงินดำทั้งตัวเลย นะครับ เป็นสีน้ำเงินดำทั้งตัวเลย จะเป็นสีน้ำเงินเหลือบๆดำๆนะครับเวลาโดนแสงแล้วจะสะท้อนมากเลยครับ เราก็ต้อง คอยคัดขึ้นฟอร์มนะครับ ตัวนี้ก็ black light ตัวนี้ จะเป็น เห็นไหมครับ คอกเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสีเงิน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 ทองทองเพื่อนๆลองน้องลองสังเกตดู เนี่ยจะเป็นปลาทูเป็นปลาสายพันธุ์ สายพื้นของเขาเป็นปลาสีดำนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาจะมี ความเป็นสีทอง ที่คีบหางเขาสังเกตดูคีบหางเขา จะมีความเป็นสีทอง ก็จะหลุดมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลุดมาค่อนข้างเยอะปลาลักษณะแบบนี้ นี่ก็ black light นะครับ สวยครับเวลา อายุได้แล้วเนี่ยคือ ทรงค่อนข้างจะสวย แต่นี่ทรงค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะนะเพราะว่าขึ้นฟอร์มค่อนข้างช้านะครับ ก็จะทำให้ปลาเราทรงไม่ค่อยสวย ถ้าเราคัด ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับทรงปลาเราก็จะค่อนข้างที่จะสวยอย่างชุดแรกที่ผมคัดขึ้นไปเนี่ยจะเป็นปลาที่ทรงสวยหมดนี่จะเป็นปลาชุด2ที่ตัวผู้โตทีหลังนะครับเราก็จะมาเลือกดู เพื่อที่ เลือกเพื่อว่าให้รุ่นหลังของเราโตขึ้นมานะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีทองสีทองดำนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆพื้นเขาจะเป็นสีดำแต่เขาเป็นข้อ black light จะเป็นปลาที่หลุดมานะครับ เป็นปลาที่หลุดมา อย่างตัวนี้อย่างนี้ตัวนี้ตัวเมียนะครับเป็นปลาที่หลุดมาจะเป็นข้อเดียวกันแหละครับ น่าจะเป็นเชื้อสายของเขานะครับก็จะมีหลุดมาข้อหนึ่งประมาณ 5-6 ตัวนะครับ แบบนี้ ก็เดี๋ยวจะลอง ผสมต่อทำ F ต่อก็อาจจะได้สวยๆไปดูอีกบ่อหนึ่ง เราก็จะไปดูวิธีการ เราหลังจากเราใส่แล้วเราจะต้องใส่ อะไรมั่งนะครับ หลังนี้นะครับใน black light ตรงนี้ก็จะอายุประมาณ3 เดือนนะครับก็นี่เป็นปลารุ่น3ละรุ่น3ที่ผม รุ่น1นี่คัดขึ้นไปแล้วเป็นปลาหัวคอก เนี่ยปลารุ่นนี้เราก็ต้องมาคอยคัดเขานะครับเขาจะโตช้าฝ่าในคอกเขานะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผม ก็ต้อง คัดเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเป็น black light ทั้งหมด สาย black light เนี่ยครับก็เลี้ยงก็ได้ความสวยงามนะครับเราถ่ายรูปแล้วอะไรเนี่ยมันถ้าโดนแสงเนี่ยเขาจะสะท้อนขึ้นมาคล้ายๆแมงทับเลยนะครับสีสันเขา ก็สวยงามครับ จะประมาณนี้ ครับแล้วเราก็คัดปลาตัวผู้ได้นะครับเดี๋ยวเราไป เตรียมใส่ในแกลลอน5ลิตรกันนะครับ ไปเลยครับ เรามาดูขนาดชั้นชุดนี้นะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้ง2ชั้นนะครับ ตัวชั้นจะพ่นเป็นสีดำนะ ด้านหลังจะมีฉากสีขาวนะครับเวลาใส่น้ำใส่ปลาแล้วก็จะเห็นปลาได้อย่างเด่นชัดเลยนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ32นิ้วความลึกด้านใน5นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ36นิ้วนะครับ ชุดนี้ มาพร้อมกระโหลความกว้าง5นิ้วยาว5นิ้วสูงได้8นิ้วเลยนะครับจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะกระจกจะหนา3มิลนะครับ โหลจะค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะเลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะ ชุดนี้วางโหลได้ชั้นละ6ใบนะครับ ได้โหลทั้งหมด12ใบครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมล่ะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย ครับแล้วเดี๋ยวเราได้ตัวผู้ที่เราคัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราก็มาทำการใส่ในแกลลอน5ลิตรนะครับ ผมก็จะตักใส่ในแกลลอนละ1ตัวนะครับ ก็ใส่แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ เป็นใบหูฟางหรือเพื่อนเพื่อนมีสีเสียดก็สามารถใส่สีเสียดได้นะครับ ก็จะเลี้ยง แบบนี้เราก็จะเลี้ยงเขา อาหารวันละ1มื้อนะครับ วันหนึ่งแค่1มื้อพอนะครับเพราะว่าถ้า อากาศแบบนี้ถ้าเราเลี้ยงเขาเช้าเย็นเงี้ยอาหารเหลือ อาจจะทำให้น้ำเน่าเสียแล้วก็ทำให้ปลาเราเป็นโรคได้นะครับ เราก็แค่ควรเลี้ยงเขาแค่วันละ1มื้อพอ การเพาะใน การฟอร์มใน แกลลอน5ลิตรเนี่ยนะครับจะทำให้ปลาทรงเราสวย แล้วก็ปลาเราก็จะโตเร็วด้วยนะครับ ปลาเราก็จะโตเร็ว เพราะว่ามันเขาอยู่ที่ฟางเนี่ย การขยายตัวเขาจะดีกว่าที่แคบแน่นอนครับ และการเราเลี้ยงอาหารเนี่ยให้เขากิน ก็การขยายตัวเขาก็จะโตดีฝ่าในที่แคบ แน่นอนครับ ก็ การฟอร์มในแกลลอน5ลิตรเนี่ยก็จะเป็นการฟอร์มค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาในจำนวนไม่เยอะนะครับก็ผมก็แนะนำเป็นแกลลอน5ลิตรสำหรับฟอร์มปลาก็จะดีที่สุดสำหรับการฟอร์มปลานะครับ ครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมา เลือกปลาตัวผู้มาฟอร์มในแกลลอน5ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็ต้องใส่ใบหูฟางนะครับ ใบหูฟางนะครับ ผมจะใส่เป็นใบหูฟางนะครับ แกลลอนนึงนะครับผมจะใส่1ใบเลยนะครับ อย่างเงี้ย ใส่ไปเลย1ใบเพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย เราจะต้องใส่ ให้น้ำค่อนข้างเข้มนะครับ เวลาเราใส่น้ำค่อนเข้มเนี่ยปลาเราก็จะไม่ค่อยเป็น โรคนะครับก็จะไม่ค่อย อาหารที่เรา ใส่ไปเนี่ย จะไม่ค่อยเน่าเสียนะครับถ้าเราใส่ใบหูน้ำใบหูฟางเข้มๆนะครับ จะหมักเป็นน้ำก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นใบก็ได้นะครับ ก็เอาแบบที่เพื่อนๆสะดวกนะครับว่าจะใช้วิธีแบบไหน อย่างใบใหญ่เกินไปเนี่ย เราก็จะฉีกหน่อยก็ได้ครับแล้วใส่เนี่ย ก็ใส่ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ถังละ1ใบนะครับ ที่ผมใส่อยู่นะครับ จะช่วย ในการดูแลปลาเราได้ไม่ให้ปลาเรา ตายในช่วงหน้าร้อนได้นะครับ เราก็ต้องใส่ให้ น้ำค่อนข้างเข้มดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเราเย็นด้วยนะครับ จะประมาณนี้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนมาดูวิธีการฟอร์มปลา ในแกลลอน 5 ลิตรนะครับ ใบหูฟางเนี่ยนะครับ ถ้าตากแห้งนะเราก็สามารถใส่ได้ทั้งก้านนะครับ ไม่ต้องเอาก้านออกก็ได้ครับ เพราะว่าผมตากไว้แห้งแล้ว แล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เป็นวิธีแบบง่ายๆในการคัดปลาตัวผู้ขึ้นฟอร์มในแกลลอน 5 ลิตร เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ หากเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับปลากัดเรื่องไหนครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะ วันนี้ผมขอตัวไป คัดปลาก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน